สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับยายไก่นะคะ ผัดกะเพราหน่อไม้เปรี้ยวใส่หมูสับแล้วก็มีผักแก้มจ้า ผักแก้มหลายอย่าง มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บกินผู้เดียว คนหนึ่งกินเราขึ้นนอนแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องโอ้ยแซ่บ ผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้เปรี้ยวจ้าพี่น้องจ๋า ผัดแห้งๆอร่อย ไม่ได้กินนานแล้ว อร่อยมาก ขาดไม่ได้ก็คือผัก กินผักไปด้วย ยอดกระถิน หน่อไม้เปรี้ยวเอามาต้มก่อนแล้วก็ผัดใส่หมูสับ ตำกระเทียมพริกขี้หนูสดใส่ อร่อยดี ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ อร่อยมาก แล้วก็มีผักแก้มหน่อย ยอดกระถินพี่น้องอร่อยดี วันนี้กินง่ายๆ กินผักเยอะๆ อ่อนๆยอดๆมัน อร่อยนะผัดหน่อไม้เปรี้ยวอ่ะ ใส่หมูสับอ่ะอร่อย มันจะถูกกัน แล้วก็แกล้มผักสดพี่น้องจ๋า แซ่บหลายพี่น้องจ๋า อร่อย อร่อยมาก ไม่มีปลาแก้ม ขี้เกียจทอด ทำอย่างเดียว กินผักเยอะๆ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บนำกัน ผักชีลาวก็มี อร่อย แซ่บ ผัดหน่อไม้เปรี้ยวมันจะถูกกัน แกล้มผักสด เดี๋ยวนี้เวลากินข้าวต้องมีผัก เพิ่มความอร่อย อร่อยมากนะคะ อร่อยมากครับพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ